จิตวิทยาวิธีคิดเลิกเปรียบเทียบแล้วมุ่งพัฒนาในแบบของตัวเอง มนุษย์ทุกคนล้วนเคยเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ไม่มากก็น้อย เราเปรียบเทียบหน้าตาความสำเร็จรายได้ หรือแม้แต่จำนวนผู้ติดตามในโลกออนไลน์ มันเหมือนเป็นกลไกธรรมชาติของสมองที่อยากรู้ว่าเรายืนอยู่ตรงไหนในสังคม แต่ในทางจิตวิทยาการเปรียบเทียบบ่อยๆ โดยไม่รู้ตัวจะค่อยๆ บั่นทอนคุณค่าในตัวเอง เพราะแทนที่เราจะเห็นสิ่งที่เรามีเรากลับมองเห็นแต่สิ่งที่เรายังขาด 1. ทำไมเราชอบเปรียบเทียบ นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่าการเปรียบเทียบทางสังคม มนุษย์ทำสิ่งนี้มาตั้งแต่ยุคโบราณเพื่อเอาตัวรอดในสังคม แต่ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยโซเชียลมีเดียการเปรียบเทียบกลายเป็นกับดักของความรู้สึก เรามองเห็นแต่ภาพสำเร็จของคนอื่นรถคันใหม่บ้านหลังใหญ่ทริปต่างประเทศ แต่ไม่เห็นเบื้องหลังของเขาว่าต้องผ่านความเหนื่อยยากแค่ไหน ในที่สุดเราก็เผลอคิดว่าทำไมเรายังไปไม่ถึงตรงนั้น ทั้งที่ชีวิตเรามีเส้นทางและเวลาไม่เหมือนกันเลย 2. การเปรียบเทียบทำให้เราลืมคุณค่าของตัวเอง เมื่อเราใช้พลังทั้งหมดไปกับการมองคนอื่น เราจะเหลือพลังน้อยลงในการมองเห็นศักยภาพในตัวเอง เราจะเริ่มรู้สึกว่าฉันไม่ดีพอ ฉันยังด้อยกว่าเขา และสุดท้ายความเชื่อแบบนั้นจะกลายเป็นกรอบจำกัดที่ปิดกั้นการเติบโตของเราเอง ในความจริงแล้วไม่มีใครเหมือนใคร เรามีเส้นทางความสามารถและจังหวะชีวิตของตัวเอง บางคนเจอจุดเปลี่ยนเร็วบางคนต้องใช้เวลานานหน่อยแต่นั่นไม่ได้แปลว่าใครด้อยกว่าใคร 3. เปลี่ยนจากเปรียบเทียบเป็นเรียนรู้ แทนที่จะถามว่าทำไมเขาทำได้แต่เราทำไม่ได้ ลองเปลี่ยนเป็นเขาทำอย่างไรนะถึงทำได้ดีแบบนั้น นี่คือการเปลี่ยนพลังลบให้กลายเป็นพลังบวก เพราะเมื่อเรามองคนอื่นในฐานะ แรงบันดาลใจ ไม่ใช่ คู่แข่ง เราจะเปิดใจเรียนรู้มากขึ้นและไม่รู้สึกด้อยค่า ความแตกต่างของสองมุมมองนี้คือสิ่งที่จิตวิทยาเรียกว่าวิธีคิดของการเจริญเติบโต ทัศนคติของคนที่มองว่าทุกอย่างพัฒนาได้ถ้าเราเรียนรู้จากมัน 4. แข่งกับตัวเองเมื่อวานดีกว่าแข่งกับคนอื่นวันนี้ หากอยากเติบโตอย่างมั่นคงให้เปลี่ยนเป้าหมายจาก อยากดีกว่าเขา เป็นอยากดีกว่าเมื่อวานของเราเอง เพราะการแข่งกับคนอื่นไม่มีวันจบ ต่อให้คุณถึงเส้นชัยคุณก็จะเห็นคนที่อยู่ข้างหน้าเสมอ แต่ถ้าคุณแข่งกับตัวเองคุณจะได้เห็นพัฒนาการที่แท้จริงของชีวิต ลองถามตัวเองทุกวันว่า วันนี้ฉันเก่งขึ้นจากเมื่อวานตรงไหนบ้างคำถามเล็กๆ แบบนี้จะค่อยๆ สร้างความมั่นใจ และทำให้คุณรู้ว่าความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของการแซงใคร แต่คือเรื่องของการเติบโตอย่างต่อเนื่อง 5. ฝึกมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามี จิตวิทยาเชิงบวกบอกว่า ความสุขไม่ได้มาจากการมีมากกว่าคนอื่น แต่มาจากการรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่เรามี เริ่มฝึกง่ายๆ ด้วยการเขียน 3 สิ่งที่ฉันขอบคุณในวันนี้ เช่นขอบคุณตัวเองที่ตื่นเช้ามาออกกำลังกาย ขอบคุณที่ยังมีคนรอบข้างที่รักเรา ขอบคุณที่ยังมีแรงเริ่มใหม่ เมื่อคุณทำสิ่งนี้บ่อยๆ สมองจะเริ่มโฟกัสกับสิ่งที่มีมากกว่าสิ่งที่ขาด และคุณจะเริ่มรู้สึกพอใจในชีวิตมากขึ้นโดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร 6. ยอมรับว่าความแตกต่างคือความสวยงามของชีวิต เราทุกคนมีเส้นทางที่ถูกออกแบบมาไม่เหมือนกัน บางคนเด่นด้านศิลปะ บางคนเก่งด้านตัวเลข บางคนสำเร็จในวัย 25 บางคนเริ่มเปล่งประกายในวัย 45 ไม่มีเส้นทางไหนเร็วหรือช้าเกินไป เพราะสุดท้ายแล้วความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของเวลา แต่คือการไปถึงจุดที่เราภูมิใจในแบบของตัวเอง บทสรุป การเปรียบเทียบกับคนอื่นคือการลดคุณค่าในสิ่งที่เรามี แต่การมุ่งพัฒนาในแบบของตัวเองคือการให้เกียรติเส้นทางชีวิตของเรา อย่าวัดค่าชีวิตด้วยไม้บรรทัดของคนอื่น จงใช้เวลาเดียวกันนั้นเพื่อแข่งกับตัวเองเมื่อวาน แล้วคุณจะเห็นว่าชีวิตคุณก้าวหน้าอย่างแท้จริง